ผมนี่อยากรู้เต็มทีแล้วครับว่าบ้านเมืองไหนของคุณตั๊กเนี่ยที่เขาใช้วิธีการปั่นจักรยานเป็นพาหนะหลักกันทั้ง
ฟังดูแบบไม่น่าเชื่อนะมันยุค 2000 เท่าไหร่แล้วคนเขายังไม่มาใช้รถกันเขาใช้ปั่นจักรยานคือและเกิดขึ้นในประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาด้วย
ใช่ครับ สหรัฐอเมริกาส่วนไหนครับ
เกาะค่ะเขาอยู่ที่เกาะ
อ๋อ
แมคคินอ ช่วงจับชีพจร สนับสนุนโดย
โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ สู้ให้ถึงที่สุดทุกเส้นทาง
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานนะเป็นชีวิตจิตใจตักเชื่อว่าถ้าได้ชมจับชีพจรวันนี้เนี่ยคงอยากจะย้ายตัวเองไปอยู่ที่เกาะแมคคินอร์นอกชายฝั่งของรัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเกาะแมคคินอร์นะคะถ้าเรามองเผินๆเนี่ยก็จะบอกว่ามันก็คือเกาะธรรมดาทั่วๆไปค่ะมีชาวบ้านมีร้านค้ามีนักท่องเที่ยวตามวิสัยของเกาะปกตินะคะแต่ความจริงแล้วเกาะแห่งนี้เนี่ยเขามีเสน่ห์ที่แอบซ่อนเอาไว้ นั่นก็คือบนเกาะแห่งนี้เนี่ยเขาไม่มีรถยนต์เลยแม้แต่คันเดียวค่ะ พวกเขาเดินทางไปไหนมาไหนกันยังไง เขาบอกว่าคนในเกาะนี้นะคะเขาเดินทางกันด้วยจักรยานค่ะซึ่งวิถีชีวิตแบบนี้นะคะเขาทำกันมาตั้งแต่ปี 1898 แล้ว แถมทุกคนบนเกาะนะคะยังตั้งชื่อให้กับรถยนต์ที่พวกเรานั้นชอบขับไปไหนตอนไหนด้วยว่าเป็น Mechanical Monster อีกต่างหาก ฟังดูเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดนะคะที่จะมาทำลายล้างเมืองไงก็ไม่รู้และนอกจากคนบนเกาะจะตั้งชื่อให้แล้วนะคะทางสภาหมู่บ้านเขาก็ยังลงมติให้รถยนต์เนี่ยเป็นของผิดกฎหมายอีกด้วย โดยระบุเอาไว้ว่าห้ามขับขี่พาหนะที่ไม่ใช่ม้า ลงวันที่ 9 กรกฎาคม 1898 ถ้าจะนับรวมเวลาจนถึงตอนนี้นะคะก็ปาเข้าไปเป็นร้อยปีแล้วล่ะค่ะแต่ว่าทุกคนบนเกาะเขาก็ยังรักษากฎข้อบังคับนี้เอาไว้อย่างเหนียวแน่น โดยอนุโลมให้ใช้ได้แค่รถม้าแล้วก็ปั่นจักรยานเท่านั้นค่ะ และนั่นก็ทำให้เกาะแมคคินอนั้นคือดินแดนเดียวในสหรัฐอเมริกา ที่มีถนนแต่ไม่มีรถยนต์ไม่มีลานจอดรถไม่มีปั๊มน้ำมันให้เราได้เห็นแม้แต่ปั๊มเดียวค่ะ ซึ่งถ้าเรามองในมุมของสุขภาพของคนในเกาะแมคคินอเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีสุขภาพกายและก็มีสุขภาพจิตที่ดีมาก ไม่น่าเชื่อแต่ว่ามีอยู่จริงค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะต้องนำมาบอกต่อค่ะพูดแล้วก็อยากจะเดินทางไปที่นู่นบ้างนะสำหรับเกาะแมคคินอค่ะ
เห็นด้วยครับขนาดเราเพิ่งเห็นยังอยากไปเลยใช่ไหมแต่ว่าผมว่านักปั่นในเมืองไทยหลายๆคนเนี่ยคงจะจองตั๋วไปเกาะแมคคินอกันเรียบร้อยแล้ว
เต็มแล้ววันนี้
อืม
ก็แต่ว่าประเทศเราก็เคยมีพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกรุงเทพที่เขาจะให้กรุงเทพเป็นเมืองจักรยานจำได้ไหมจริงๆก็น่าจะเอาเกาะแมคคินอนี่มาเป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะคะอาจจะเริ่มจากเป็นเขตๆไปก่อนไม่ต้องเป็นทั้งกรุงเทพเนาะน่าสนใจดีเหมือนกันค่ะ
จำได้ครับ อืม ครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เลยแล้วกัน
ทำอะไร
ผมจะปั่นจักรยานมาถ่ายรายการ
ได้ข่าวว่าบ้านอยู่บางพลีออฟฟิศอยู่รัชดา <laughs> ปั่นถึงพรุ่งนี้มันยังมาไม่ถึงเลย
ผมก็จะออกบ้านเร็วกว่าเดิมสักประมาณ4 ชั่วโมง
ปกติขับรถมาก็มาไม่ทันนะ
อะไรนะ
ฮะ เออไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เออ
จะบอกว่าไปดูช่วงเปิดอกกันใช่ไหม
เออโหหูดีที่สุด
ผมมันรู้ตลอดครับว่าคุณตั๊กจะพูดอะไรอ่ะไปดู
แน่นอนค่ะในช่วงเปิดอกนะคะบอกว่าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองค่ะกับธนาคารธนชาตค่ะ
ครับผม
ช่วงเปิดอก สนับสนุนโดย พบกับนิตยสารในเครือของสื่อสากลได้ทั้ง 3 ฉบับ Formula 4 Wheels Car Stereo ทุกต้นเดือน ชาติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาถึงธนชาตเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้สินเชื่อดีๆต้องมาที่นี่นะคะถามนิดนึงค่ะว่าธนชาตมีสินเชื่อเกี่ยวกับรถยนต์อะไรบ้างประเภทไหนบ้างค่ะคุณธีรชาติอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับสินเชื่อรถยนต์หลักๆของธนาคารนะครับ
ค่ะ
ก็มองไปที่กลุ่มลูกค้าเลยนะครับกลุ่มลูกค้าเราก็มีทั้งลูกค้าที่ซื้อรถใหม่ นะครับเราก็มีสินเชื่อรถยนต์ใหม่
ค่ะ
กลุ่มลูกค้าที่มองหารถยนต์ใช้แล้วนะฮะสินเชื่อรถยนต์ใช้แล้ว หรือกลุ่มลูกค้าที่มีรถยนต์ใช้อยู่แล้วนะฮะแต่มองหาเงินสด
อืม
เราก็มีสินเชื่อรถแลกเงินนะครับแล้วมีกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม
ค่ะ
dealer เอง
อืม
dealer ก็ต้องการใช้เงินทุนหมุนเวียนนะฮะ
ค่ะ
เราก็มีสินเชื่อนะฮะเราเรียกว่า floor plan นะฮะก็สินเชื่อเพื่อสต็อกรถยนต์ไว้รอจำหน่าย
อืม
นะครับแล้วก็กลุ่มนิติบุคคลที่ต้องการซื้อรถยนต์นะฮะใช้ดำเนินธุรกิจเราก็มีสินเชื่อตัวนี้รองรับนะฮะทั้งสินเชื่อเช่าซื้อและสินเชื่อประเภท
ค่ะ
leasing นะครับ
ก็คือครอบคลุมในกลุ่มของผู้ใช้รถรวมไปถึงเจ้าของกิจการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรถด้วย
ครับแล้วก็เจ้าของกิจการที่ต้องการซื้อรถยนต์ด้วย
อืมค่ะงั้นถามถึงคนแบบบุคคลธรรมดาทั่วๆไปอย่างเราถ้าจะซื้อรถใหม่สักคันหนึ่งก็บอกทำไมต้องเลือกธนชาตด้วย
คือ ธนาคารธนชาตเนี่ยทำธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์มานานแล้วนะครับผมแต่คำว่านานไม่ได้แปลว่าดีอย่างเดียวนะฮะทำไม
<laughs> ค่ะ
นานแล้วมันดีนะฮะคือว่าเรามีเวลาที่จะพัฒนาธุรกิจตรงนี้
ค่ะ
พัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาเครือข่ายนะฮะ network
อืม ค่ะ
นะฮะก็คือเรามีเจ้าหน้าที่นะฮะเราเรียกว่าเจ้าหน้าที่สินเชื่อการตลาดเช่าซื้อนะฮะ
ค่ะ
รองรับ
อืม
ครอบคลุมนะครับทุกๆพื้นที่เลยนะฮะคือลูกค้าเดินไปที่ dealer รถใหม่
ค่ะ
ดีเต็นท์รถยนต์ใช้แล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะเจอนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราแล้วก็พร้อมให้บริการทันที
อ๋อคือเราไปประจำอยู่ที่นั่นเลยนะคะ
นะครับครอบคลุมทั่วประเทศ ครับผมนะฮะแล้วก็มีจำนวน
อืม
Marketing เราเรียกเป็น Marketing นะฮะ Marketing เช่าซื้อของเราเนี่ยก็ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับมีกว่าพันคน
ค่ะ อืม
นะครับผมก็
ค่ะ
ถือว่าเป็นทีมงานที่มี จำนวนคนมากที่สุดในธุรกิจนี้อยู่ในตลาดครับ
ว่ามีคนเยอะก็ช่วยเหลือเราได้เยอะ
ครับแล้วก็เร็วขึ้น
ค่ะเอาตอนนี้เห็นบอกว่าช่วงเกี่ยวกับเรื่องของรถมือสองบอกส่งผลกระทบเหมือนกันธนชาตเองมีโดนกระทบอะไรไปด้วยไหมคะ
ครับ กระทบหมดวงกว้างนะฮะตั้งแต่ทั้งครบลูปเลยนะฮะตั้งแต่มองย้อนไปผู้ผลิตรถยนต์ด้วยนะฮะผู้ขายรถนะฮะสถาบันการเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บริษัทประกันนะฮะธุรกิจนี้มันเกี่ยวข้องหมด
โดนกันหมด
นะครับถ้าจะให้แจกแจงถ้ามีเวลาจะให้แจกแจงมีเวลาไหมครับ
มีค่ะได้
ครับ ผู้ผลิตรถยนต์เองเนี่ยเวลาจะขายรถใหม่หรือ
<laughs> ค่ะ
dealer รถยนต์ใหม่นะฮะ
ค่ะ
เขาจะขายรถใหม่เนี่ยลูกค้าเนี่ยก่อนอื่นต้องเปลี่ยนรถก่อน ก็ต้องขายรถยนต์มือสองถูกไหมฮะถ้าราคารถยนต์มือสองไม่ดีหรือว่าการขายรถยนต์มือสองไม่คล่องตัวพอ
ต้องเอารถเก่าไปสักขาย ค่ะ
นะฮะเขาก็ไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนรถยนต์
อืม
นะฮะมันก็ไปกระทบตรงนั้น
ค่ะ
นะส่วนสถาบันการเงินแน่นอนเราปล่อยสินเชื่อเนี่ยต้องมีความต้องการลูกค้าที่จะซื้อรถยนต์ก่อน ถ้าไม่มีความต้องการซื้อรถยนต์ทั้งรถยนต์ใหม่รถยนต์มือสองนะฮะเราอยู่ดีๆไปปล่อยกู้ไม่ได้
ก็ชะงักเหมือนกัน
ก็ชะงักเหมือนกันครับ
ค่ะ แล้วไอ้รถคันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
โครงการรถคันแรกก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมลูกในแง่ของผู้ใช้ เรียกว่าผู้บริโภคนะฮะก็มีโอกาสได้ รถยนต์ไปใช้ ในราคาที่ถือว่าถูกลงนะครับผมแล้วก็บางคนมีความพร้อมระดับหนึ่งก็ถือว่าตัดสินใจเร่งมากขึ้นนะฮะมันก็เป็นตัวสร้าง
ค่ะ
ความต้องการนะครับแต่ความต้องการเนี่ยพอมันมีมากเป็นเวลาแค่ชั่วคราวนะฮะเช่นปี2ปีเองนะ
ค่ะ
ปัจจัยพื้น ผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องก็ต้องสร้างพื้นฐานมารองรับ
ค่ะ
ทีนี้พอสร้างพื้นฐานมารองรับแต่มันเป็นความต้องการแค่ชั่วคราวเนี่ยมันจะเกิดต้นทุนการให้บริการนะไม่ว่าจะผู้ผลิตรถยนต์ถูกไหมฮะก็ต้องเพิ่มกำลังการผลิตชั่วคราว
ค่ะ
dealer ขยายโชว์รูมนะฮะไฟแนนซ์ปล่อยสินเชื่อนะครับตรงนี้เนี่ยมันพอเป็นความต้องการชั่วคราวต่อมามันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของตัวการบริหารจัดการนะครับว่ามีต้นทุนสูงขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
ในปีถัดมาเนี่ยความต้องการมันลดลงนี่จริงๆมันมีหลายด้านที่ให้พูดนะฮะผมพูดในด้านนี้ พอความต้องการมันถูกดึงไปใช้ชั่วคราวในปี2ปีนั้นปีต่อๆมามันก็เกิดผลกระทบตรงนี้
ก็ลดลง
ลดลงนะฮะตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าช่วงนี้เหมือนกับว่า
ค่ะ
ลูกค้าถูกดึงความต้องการไปใช้หมดแล้ว นะครับผมนี่ในด้านหนึ่งเท่านั้นเองมันมีปัจจัยผลกระทบบวกลบหลายด้านมากนะฮะที่เมื่อกี้นี้คุณตั๊กถามถึงเรื่องของรถมือสองนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ส่งผลโดยตรงนะครับส่งผลโดยตรงยังไงฮะว่าก็คือว่าลูกค้าเนี่ยคือจะมีผู้บริโภคหลายๆคนเนี่ยจริงๆตอนที่เขาซื้อรถคันแรกเนี่ยเขาซื้อรถมือสองมาใช้ก่อน
อืม ค่ะ สมัยก่อนนะใช่เพราะรู้สึกเหมือนแบบเราเพิ่งเริ่มหัดขับไม่อยากจะใช้รถใหม่
สมัยก่อนนะฮะ ใช่ใช่นะครับมี ถ้าเดาเอาสองคนก็อาจจะมีสักหนึ่งรายละ
ค่ะ
ถูกไหมฮะทีนี้พอมีโครงการรถคันแรกก็หมายว่าคนก็แทนที่จะไปซื้อรถมือสองก็ไปซื้อรถคันแรก
มือสอง อืม
มันเลยส่งผลนะครับส่งผลให้คนไปซื้อรถมือสองน้อยลงด้วย
ค่ะ
มันก็เลยกลับมาลูปที่เมื่อกี้ผมพูดถึง
ค่ะ
นะฮะนี่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งคือคุณภาพหนี้
อื
นะครับ
เราเก็บหนี้ยากขึ้นไหมคะ
คือคุณภาพหนี้มันยังมีปัจจัยเกี่ยวข้องหลากหลายมาก
ค่ะ
ผมพยายามที่จะพูดให้ท่านผู้ชมเข้าใจง่ายๆนะครับว่าคุณภาพหนี้ตัวนี้มันส่งผลยังไงนะเพราะอย่างที่เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของ การรองรับ
ค่ะ
ธุรกิจพอธุรกิจมันโตมากใช่ไหมฮะเราจำเป็นต้องเพิ่มคนในการติดตามเก็บค่างวดตรงนี้ถ้ามันไม่ทันก็จะมีปัญหาด้านหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะปัญหาภาพรวมส่งผลของเศรษฐกิจหรือการเมืองที่ต่อคุณภาพหนี้ครัวเรือนอันนี้อีกด้านหนึ่งแต่ผมจะไม่ขอไม่กล่าวถึง
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัญหาหนึ่งที่มันชัดมากแล้วก็ผมเคยพูดถึงหลายครั้งแล้วนะครับก็คือว่าพอมีโครงการรถคันแรก นะฮะผู้ซื้อรถมือสองที่มีผมพูดถึงเนี่ย ถ้าเขามีเงินดาว
ก็ลดลง
เขาจะไปซื้อรถใหม่
อืม
นะครับก็จะเหลือกลุ่มคนที่ซื้อรถมือสองเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งละ มันก็เลยส่งผลต่อคุณภาพหนี้รถมือสอง นะครับให้แย่ลงนะครับเหมือนกับลูกค้าถูกคัดเกรดลูกค้าซื้อรถคันแรกทั้งคู่เลยแต่คนมีเงินดาวไปซื้อรถใหม่
ค่ะ
คนมีเงินดาวน้อยมากนะฮะหรือไม่มีซื้อรถมือสอง
คนไม่มีเงินดาวน์น้อย ซื้อรถมือสองแทนอืม
นะครับผมก็ส่งผลมาถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้แบบมันเคลียร์ไปได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับธนชาต
คือในภาพรวมของธุรกิจเลยนะครับ
ค่ะ
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้าจะสรุปแล้วสุดท้ายมันส่งผลถึงอะไร ส่งผลถึงราคาขายรถแล้วก็เรื่องของคุณภาพหนี้แล้วก็ราคาขายรถยึด
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ตลาดรถมือสองนะฮะเรื่องราคาเนี่ย
อืม
เริ่มอยู่ใน ระดับที่เข้าสู่จุดต่ำสุดแล้วล่ะนะฮะแล้วก็นิ่งนะฮะแล้วทุกหลายๆท่านหลายๆฝ่ายที่ทำงานร่วมกันก็มองว่าน่าจะ มีโอกาสภาวะที่ดีขึ้นนะครับผมแต่ตรงนี้มันประกอบกับด้านผู้ผลิตรถยนต์นะครับพอมีโครงการรถคันแรกเขาผลิตเยอะขายเยอะทำโปรโมชั่นเยอะช่วงนี้ก็ชะลอไปช่วงนี้มันก็เหมือนกับว่าเราต้องปรับฐานนะถ้าเทียบกับการลงทุนหรือหุ้นนะฮะก็คือปรับฐานอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะอืมแล้วธนชาตเองมีการปรับตัวยังไงบ้างไหมคะหรือว่าเราก็อยู่ของเราแบบนี้
โอ้ปรับเยอะครับ <laughs> คือ อย่างแรกที่บอกว่า พอมีปริมาณความต้องการเรื่องสินเชื่อมากขึ้นเราต้องปรับเรื่องคนไปรองรับ
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยครับพอเรื่องของงานบริการถูกไหมครับเพราะว่าเราไม่ได้ขายอย่างเดียวเราก็มีบริการหลังการขายใช่ไหมฮะแล้วถ้ามันมีปัญหาเรื่องของคุณภาพหนี้เราก็ต้องมาเพิ่มคนนะฮะแล้วก็ปรับกระบวนการดูแลคุณภาพหนี้
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ธนาคารช่วยเหลือลูกค้าตอนนี้ในเรื่องของคุณภาพหนี้ก็คือเราออกโครงการนะครับเราเรียกว่าปรับปรุงนะโครงสร้างของการชำระค่างวด
อืม
ก็คือยืดขยายระยะเวลาและทำให้ลูกค้าเนี่ยที่มีปัญหาช่วงนี้ผ่อนค่างวดได้น้อยลง
ค่ะ
นะครับ
ก็เป็นแบงค์ที่ใจดีนะช่วยลูกค้า
ครับผมเราช่วยลูกค้าฐานลูกค้าธนาคารธนชาตที่เป็นเช่าซื้อเยอะมากนะครับ
ค่ะ
เราก็ช่วยลูกค้าไปเดือนหนึ่งหลายพันรายนะครับผมว่า ลูกค้ามีทั้งกลุ่มที่ยังจ่ายปกติอยู่นะครับแต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าตึงๆแล้วอันนี้ก็เข้ามาหาธนาคาร
ก็คือเราสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยว่าตอนนี้เรานั่นแล้วขอจะยืดออกไปหน่อยอืม
ถูกครับ ถูกครับนะฮะมีลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วก็คุยกับเราเราก็ดูแล้วเอ๊ะก็เป็นลูกค้าที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ผ่อนอยู่นะฮะบางครั้งอาจจะมีล่าช้าบ้างแต่ก็ยังผ่อนอยู่แต่ช่วงนี้อาจจะติดขัดนะฮะผ่อนเดือนละ
อืม
12,000 สมมุตินะฮะเข้ามาคุยกับธนาคารเสร็จธนาคารก็ปรับปรุงโครงสร้างขยายระยะเวลายาวไปเหลือผ่อนค่างวดลงประมาณ
ค่ะ อืม
8,000
อืม
เหลือเงิน 4,000 ไว้หลวมๆเนี่ยเราช่วยอยู่ทุกๆเดือนเลยนะช่วงนี้ทำได้เต็มที่
ค่ะ อันนี้แล้วมันจะเป็นโปรโมชั่นระยะยาวไหมคะหรือว่า
เป็นโครงการช่วยเหลือนะฮะจริงๆเรา
ค่ะ
เป็นโครงการระยะยาวแต่ว่าบางครั้งบางช่วงนะฮะเราก็มีจริงๆไม่ได้เรียกว่าโปรโมชั่นนะฮะแต่เรียกว่ามองเป็นโปรโมชั่นก็ได้ช่วงนี้ถ้ามาทำเรื่องนี้กับธนาคารนะฮะถ้าลูกค้ามี
ค่ะ
ค่าปรับล่าช้าคงค้างธนาคารก็จะยกเว้นให้ นะถือเป็นโปรโมชั่นละกันนะครับผม
อืม <laughs> ค่ะ
คือลูกค้าเดือดร้อนอยู่แล้วเราไม่อยากไปซ้ำเติมเราก็ต้องช่วยครับ
อืมยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะตอนนี้ช่วงนี้มีแคมเปญอะไรเกี่ยวกับสินเชื่อรถยนต์บ้าง
คือโครงการแคมเปญต่างๆเนี่ยเรามีอยู่ตลอดนะฮะสินเชื่อรถใหม่เราก็ร่วมมือกับ
ค่ะ
ผู้ผลิตรถยนต์นะฮะหลากหลายยี่ห้อหลายค่ายนะฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับเพราะว่าก็ต้องขอบพระคุณผู้ผลิตรถยนต์นะฮะว่า ร่วมมือโครงการกับธนาคารธนชาตนะครับทางด้านอีซูซุ นะครับมิซูบิชินะครับ
ค่ะ
เชฟโรเลตนะครับ
อืม
ซูซูกิทาท่านะครับอีกหลายยี่ห้อเลยเกียร์
อันนี้เขาเรียกเกือบจะหมด
หลายยี่ห้อครับมาสด้าฟอร์ดเราก็มีทำบ้างแต่ว่าทำกับทั้งผู้ผลิตรถยนต์แล้วก็มี dealer
<laughs> ค่ะ ค่ะ dealer อืมค่ะ
นะฮะ dealer เองเป็น dealer รายใหญ่ๆนะฮะทางภาคอีสานทางภาคใต้นะฮะร่วมโครงการกับทางธนาคารทำแคมเปญร่วมกัน
อืม ค่ะ
นะครับช่วยให้ลูกค้ารถใหม่เนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้น
อืม
ผ่อนง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ยที่ถูกอย่างนี้ครับผม
ค่ะ
นี่เป็นด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งคือลูกค้าที่มีรถอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเคยผ่อนละผ่อนหมดละ
อยากได้เงินเพิ่ม
อยากได้เงินเพิ่มนะครับ
<laughs> อยากเอามาใช้
เอามาใช้นะฮะจริงๆลูกค้ากลุ่มนี้ดีนะครับผมต้องเรียนว่าลูกค้ากลุ่มนี้ดีพวกเคยผ่อนแล้วแล้วผ่อนหมดแล้ว
ค่ะ อืม
ตอนนี้คืออยากได้เงิน ลงทุนธุรกิจเสริมสภาพคล่องนะฮะจัดการกับระบบของชีวิตครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาหาธนาคารตรงนี้เรามีช่องทางพิเศษอีก
อืม
ธนาคารธนชาตมีกว่า600สาขา นะฮะเดี๋ยวนี้จะเห็นเดินไปที่ไหนก็จะเห็นสีส้ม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 นะฮะก็เห็นสีส้มก็เดินเข้าไปเลยนะฮะแล้วก็คุยนะฮะพูดคุยกับธนาคารเจ้าหน้าที่สาขาเราพร้อมให้บริการอยู่แล้วนะครับผมโปรโมชั่นตอนนี้ของตัวสินเชื่อรถแลกเงินก็คือผ่อนดี
ทั่วประเทศนะคะ ค่ะ
นะฮะมีคืนนะฮะ
อืม
คือผ่อนดีนะฮะลูกค้าที่เข้ามาขอสินเชื่อ
คือถ้าเขาผ่อนตรงเวลา
ใช่ครับ
อืม
ช่วงนี้ถ้าเขามาผ่อนสินเชื่อกับธนาคารธนชาตนะครับแล้วก็ผ่อนครบ12เดือน
ค่ะ
นะผ่อนดีผ่อนตรงครบ12เดือนนะฮะธนาคารคืนดอกเบี้ยให้ 5% ของดอกเบี้ยช่วงแรก
อืม
นะฮะดอกเบี้ยปีแรกต้องเรียกอย่างนี้เวลาเราคูณดอกเบี้ยคิดดอกเบี้ยเช่าซื้อเราก็คิด
ค่ะ
ปีนึงเท่าไหร่2ปีเท่าไหร่3ปีปีนึงเนี่ยฮะพอ
อืม ปีแรกจ่ายคืนให้เลย5%
ผ่อน 5% ของดอกเบี้ยนะครับผมก็คือเป็นการ
อืม
เรียกว่าสร้างพฤติกรรมนะครับผู้บริโภคที่ดีนะครับผม
<laughs>
แล้วก็มีอีกนะฮะสมมุติผ่อนดีนะฮะแค่6เดือนพอ
ค่ะ
นะฮะมีสิทธิ์ลุ้นอีกนะครับธนาคารช่วยผ่อนให้นะฮะอีก 100,000 1 ล้านจริง1ล้านเป็นรางวัลละ 100,000 10 รางวัล
โอ้
รวมเป็น1ล้านบาทนะครับก็คือรับไปเลยนะฮะลูกค้าอาจจะเอารถเข้ามานะครับแล้วก็ขอกู้อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
200,000 300,000 อยู่ดีๆโชคดีนะครับ มีคนช่วยผ่อนธนาคารช่วยผ่อนให้เลย 100,000รับไปเลยนะฮะ
เออ ดีจังเลย
ครับ
เรียกว่าธนชาตนี่คือให้แบบให้บริการลูกค้าและยังแบบว่าให้ประโยชน์แบบให้สิทธิประโยชน์กลับคืนไปด้วย
ใช่
เห็นใจผู้ที่มาใช้บริการด้วยนะคะก็เห็นใจเห็นอกเห็นใจกันเหมือนครอบครัวเดียวกันอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับแล้วก็กลับมาเรื่องรถแลกเงินนิดนึงนะครับตัว โปรโมชั่นก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเราช่วยได้จริงๆก็คือว่าลูกค้าที่ต้องการสินเชื่อกลุ่มนี้นะครับถึงเวลา อยากได้เร็วนะฮะอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็เคยผ่อนกับธนชาตอยู่แล้วนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ลูกค้าที่ผ่อนเช่าซื้อรถยนต์ของธนาคารธนชาตที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าทำมาเป็นเวลานานก็มีลูกค้าเยอะมากลูกค้าเก่า ก็เข้ามาหาธนาคารนะครับขอสินเชื่อตรงนี้ไปที่สาขานะเราบริการได้ดีมากจริงๆต้อง
อืม
ขอชมตัวเอง ถามว่าดีมากเพราะอะไรเพราะว่าเรามี
<laughs>
ที่สาขาเรามีเราเรียก Blue Book นะฮะ
ค่ะ
Blue Book เว็บไซต์นะเป็นบริการตรวจนะฮะประเมินราคารถยนต์
เดี๋ยวนั้นเลย
เดี๋ยวนั้นเลยนะครับคือว่า
อืม
ท่านมีเล่มทะเบียนรถยนต์มานะครับเข้ามาเสร็จคุยกับเจ้าหน้าที่สาขาเราก็เข้าไปในถังข้อมูล
ค่ะ
ซึ่ง Blue Book เว็บไซต์ของธนาคารนะครับเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมของธุรกิจเช่าซื้อเลย
ค่ะ
นะฮะเต็นท์ขายรถยนต์เต็นท์ขายรถมือสองนะครับหรือลูกค้าต้องการรู้ราคาว่ารถตัวเองอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณนะครับไม่ใช่ว่าเป๊ะๆนะฮะบางท่านสภาพรถบวกลบคูณหารก็อาจจะ
อืม ก็เป็นราคากลางๆอืม
เป็นราคากลางนะ เป็นราคากลางที่ตรวจสอบราคาประเมิ
ค่ะ
นราคาว่าลูกค้าเนี่ยจะได้วงเงินสินเชื่อเท่าไหร่รู้ได้ทันที
คือเราเป็นลูกค้าเองเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์นี้เองได้ด้วยไหมคะอืม
คร่าวๆดูได้เองครับผมนะแต่ถ้ามาที่ธนาคารเนี่ยธนาคารก็จะ รับเรื่องแล้วก็คีย์ข้อมูลนะฮะแล้วก็ทำเรื่องสินเชื่อได้เลยนะฮะว่า
ค่ะ ประเมินให้เลย อืม
เรียกว่าทำกระบวนการต่อเนื่องได้เลย
ค่ะ
ใช้เวลาไม่นานครับผม
อันนี้ต้องแบบเห็นเดี๋ยวนี้เขามีแบบอนุมัติรับเงินเลยอะไรเงี้ยอันนี้เรา <laughs> กี่วันนะคะ
คือกระบวนการอนุมัติรับเงินเลยนะฮะมันเป็นกระบวนการที่ ต้องแยกเป็นประเภทธุรกิจก่อนนะฮะคือ
ค่ะ
มีบางกลุ่มลูกค้านะฮะที่ต้องการ สินเชื่อประเภทรถแลกเงินแต่ไม่มีการโอนเล่มทะเบียนนะฮะกลุ่มนี้มีจำนวนน้อยครับไม่เยอะเพราะอะไรครับเพราะดอกเบี้ยของสินเชื่อประเภทนี้แพงมากต้องเรียนไว้อย่างนี้ว่าสูงมากนะฮะลูกค้าที่ดีๆลูกค้าที่เคยผ่อนรถยนต์อยู่แล้วผ่อนหมดแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
รออีกนิดนึงนะฮะมีกระบวนการธนาคารทำได้เร็วอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าเราต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์โอนเรื่องทะเบียนนะต้องไปดำเนินการที่ขนส่งตรงนั้นก็เลยใช้เวลานะฮะก็อีกวันหนึ่งอย่างน้อยนะครับผม
อืม ค่ะ
แต่ว่าอย่างแรกสุดก็คือว่ารู้เลยว่าจะได้เงินประมาณเท่าไหร่เปิดบัญชีกับธนาคารธนชาตรอไว้เลยนะครับมี ATM พร้อมบริการนะครับ
<laughs>
พอ ทุกอย่างผ่านกระบวนการพิจารณาอนุมัติ
เงินเข้าปุ๊บ
เงินเข้าปุ๊บกด ATM ปั๊บออกมาเลยครับผมนะฮะแล้วก็พวกค่าบริการพอเปิดบริการใช้บริการสินเชื่อรถยนต์แล้วมีเงินบัญชีเงินฝากโอนเงินทำธุรกรรมธนาคารพวกค่าบริการพวกนี้ยกเว้นให้
ออกมาเลย <laughs> อ่า ค่ะ อ๋อ
ครับผมนะฮะโอนเงินชำระค่างวดโอนเงินอะไรนะฮะ
ยกเว้นให้ด้วย ค่ะ
ทำได้ดีมาก
อืม
แล้วพอถ้าเราผูกบัญชีใช่ไหมครับโอนเงินชำระค่างวดอัตโนมัติ12งวดครบท่านก็ได้
ได้คืนอีก 5% เออโอ้โหพระเจ้า
ดอกเบี้ย 5% ถูกไหมฮะคืนดอกเบี้ยให้ คืนกำไรให้ 5% ของดอกเบี้ยดีกว่านะฮะ
อืม ฟังมาขนาดนี้ตั้งแต่ต้นอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะคะแต่ว่าเวลาของเรามันไม่เยอะขนาดนั้น
ครับ
แต่ว่ามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะคะก็ใครที่สนใจชอบแล้วว่าใช้รถอยู่อาจจะเป็นรถใช้แล้วมือหนึ่งมือสองหรือว่าอยากจะเอารถมาแลกก็มาติดต่อได้ที่ธนชาต600กว่าสาขาทั่วประเทศด้วย
ครับ
ก็ติดต่อได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณธีรชาติด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ